วันนี้ผม train เจ้เรื่องเบเบดมาเรียบร้อย เก่งแน่
พามาแข่งเบเบดครั้งแรกมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
วันนี้ผมเอาไนท์ชิลมาอีกแล้ว
พาเอาวิสาดแอโร่มาค่ะ
น้ำ
โอเค โชเบ โชบิดโอเค
โอ้ โดน เอ้ยใคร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 
โอ้พร้อมพร้อม พร้อมไม่น่า
โอ้ย ใครอ่ะอีกที
เสมอไหม
เสมอ
เหมอเหรอคะ
เสมอ
อ่ะยอมแพ้อ่ะ
เสมอเสมอไม่เล่นต่อ
ไม่เล่นต่อเสมอ
อยู่ด้วยกันผม
อ๋ออยู่ด้วยกันอ่ะ
อ๋ออยู่ด้วยกันที่สู้ว่านโกช
ทีมเดียวกัน ชุดเดียวกันเจ๊ต้องชุดตรงๆ
ยังไม่
ตัวเจ๊เนี่ย
ไหนบอกว่า train มาแล้ว
หนู train มาแล้วให้ชุดตรงๆแต่เจ๊ ได้ยังไงก็
ไม่ดูออกเอง
อ้าว
ฮะ เจชนะเหรอเนี่ย
เป็นไง
เบาๆกับน้องนะลูกอุ้ยอุ้ย
แต่น้องไม่ค่อยเบากับหนูพร้อมเลยนะ
เรียบร้อย ไปแล้ว
ยัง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 
ไปแล้ว
น้องลาก่อน
ลาก่อน
ตายนะ
โอเค คนต่อไปหอมยังชนะอยู่นะครับทุกคน
ใช้เจปะ เจปะ
อ้าวโชเบโชบิด
สี่ชูวันก่อน
อู้อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
จัด
อุ
แรงจัด้อะโอ้โหแรง
ย โหดมากสุดยอดเก่งมาก
เขาลงทีนึงแล้วหลุดออกมา
ไม่หนูเกือบหลับแต่กลับมาได้แล้วก็หลับเหมือนเดิม
แรงมาก <laughs>
เป็นไงผมเทนเจมาชนะเลยเอาไม่
พร้อมอย่าแพ้น้องเจ้าหญิงนะลูก อ่ะ
หนูว่า หนูควรกลับไปที่เดิม
Ready set 3 2 1 go
อุ้ย
โดน โดนโดน
อุ้ยอุ้ย
ก็ไม่รอด
จม
ไม่แน่หรอก
ไม่โดน มาดูเขาดิ
มาน้องน้องน้อง
อ่าไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
เนี่ย
โอเค
ตัวเราเก่งแล้วเนี่ย
ของน้องหมดแรงโอ้
ตัวอะไรล่ะครับ
ใช้ได้นะครับเนี่ย
เราเปลี่ยนแล้ว
มาเลยลูกมาอ้าว
ตัวหน่อย
โชเบโชบิดโอเค
โอเค ผม
สองลูกเลยครับ
3 2 1 go
เอาฟาวไหม
นั่งไง เย่
ฟาวฟาว
นะทำไมนะ
เขาเป็นสายโจมตีแต่หนูเป็น stamina หนูสู้ไม่ได้
โอเค อ่ะ โอเค
3 2 1อุ้ย
อ้
เรียบร้อย
กูทามิ่ง
าว
เขา
แม่ขอสู้ได้
โดนตีเขาออกเลยอ่ะ
เป็นไงเป็นไงเมื่อกี้
สนุกมาก มันสนุกแบบ เล่นแล้วมันจะแบบไม่เลิกอ่ะ
เล่นเพลินๆค่ะ
เพลินเพลิน
หนูว่าจริงๆมันก็สนุกดีนะเล่นแบบผู้ชาย